อ่ะมาดูเอกอัดกันนะครับ ตอนนี้โดนแล้วนะครับคันรุ่นนี้
เฮ้ย ไม่ใช่สวายแล้วอย่างนั้นอะ
โอ้โห
ไม่ใช่สวายแล้วล่ะ
ไม่น่าจะใช่สวายแล้ว สวัสดีครับภูกิจวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับ Fishing Gear เทปนี้บุกมาถึงถิ่นบ้านลุงโอเลย
<laughs> สวัสดีครับสมาชิกภูกิจทุกท่านครับสวัสดีครับนักหลังครับ
นะครับลุงโอสวัสดีครับสวัสดีครับแน่นอนว่าเทปนี้ต้องสนับสนุนโดย LTG นะครับหรือลุงโอ Tackle Group
ครับผม
นะครับลุงโอผมได้ข่าวว่าตอนนี้ลุงโอมี คันเบ็ด
อ่าครับ
แบรนด์อเมริกาเข้ามาในราคาเบาด้วยราคาหลักร้อยเอง
โอ้โห โอ้ราคาถูกมากๆนะครับก็
นะ
ก็วันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้าหลังมาให้เกียรติบุกถึงถิ่น แอล ที จี นะครับตึกแอล
ครับ
ที จี ของเราเลยนะครับก็ขอบคุณมากน้าหลังที่มาเยี่ยมเยียนกับเรานะครับ
ครับ
เอ่ออย่างที่น้าหลังพูดไปนะครับว่าโอ้มีสินค้าแบรนด์อเมริกาเข้ามานะครับอย่างที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยน้าหลังจะเขาเรียกว่าเป็นคันอะไรนะคันสไลด์ใช่ไหมครับ
ครับ คันสไลด์ใช่ไหมฮะตัวนี้นี่นะฮะ
อ่าแต่ที่จริงอ่าแต่ที่จริงแล้วเรามีไม่ใช่มาเฉพาะคันสไลด์อย่างเดียวนะครับเราจะมีคันตั้งแต่คันตียปอมตั้งแต่ห้าฟุตหกฟุตหกฟุตหกเลยนะน้าหลัง
มันเป็นคันเห็นที่เห็นที่เห็นลุงโอลงไว้มันจะเป็นคันสามท่อนสี่ท่อนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับอ่าคันคันสองท่อนคันสี่ท่อนนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้นะหลังก็จะมีลอกเข้ามาด้วยนะ
สองท่อน สี่ท่อน เลอแบรนด์แบรนด์นี้เลยเหรอ
ลอก แบรนด์ KALEX เลยครับแบรนด์ KALEX เลยนะ
อ๋อนี่นี่นี่กำลังจะถามเลยว่าชื่อแบรนด์อะไรก็คือ
ฮะ KALEX เลยนะฮะ
KALEX นี่เองนะครับ KALEX ที่อยู่ในมือผมนี่ก็จะเป็นคันนี่นะฮะเห็นไหมครับ KALEX นะฮะสะกดแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ที่อยู่ในมือนี่เป็นคันสไลด์
อ่า เป็นคันสไลด์ครับนักหลัง
อ่ะวันนี้ไอ้คันอื่นเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นมีทั้งคันท่อนเดียวสองท่อนสามท่อนอะไรของเขาเนี่ยมีหมดแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงไอ้เจ้าที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยที่เป็นคันสไลด์
ครับครับ อ่าอืม
อันนี้มีกี่ความยาวโอ้โห
ตอนนี้มันมีสิบฟุตกับสิบสองฟุตนะนักหลัง
สิบฟุตกับสิบสองฟุตจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คันตัวเนี้ยเราจริงๆที่มาวันเนี้ยอยากจะมาขยายความไอ้คันรุ่นนี้จริงๆเลย
ครับผม
หลายคนคงจะงงว่าเอาไว้ทำอะไรวะ
อันดับแรกอันดับแรกเลยนะนักหลังเราผมผมก็คนตกปลาเหมือนกัน
<laughs> ครับ
คืออันดับแรกเลยอะ สะดวกพกพาเลยเห็นภาพนี่สะดวกพกพาเลยซ่อน
พกพา
ซ่อนแม่บ้านได้อย่างดีนะ <laughs> ออกจากบ้านไว้ท้ายรถนี่ไม่รู้เลยหรือไว้ในกระเป๋าเป้นี่เดินเดิน
เออ คือคือ
ตกปลาธรรมชาตินี่ได้สะดวกมากๆอันดับแรกแล้ว
คือ หดแล้วมันเหลือเท่านี้
ครับผม
อันนี้อันนี้ที่อยู่ในมือผมนี่คือนี่เป็นคันสิบฟุตอันนี้สิบสองฟุตนะฮะหดแล้วเหลือเท่านี้ดูดิ
อ่าครับผม อืม
นะครับแล้วแล้วไอ้ที่น่าแปลกใจก็คือไอ้คันสไตล์อย่างเงี้ยแล้วดูมันดูเหมือนกับแบบแบบเขาเรียกว่ารูปทรงมันดูบึกบึนเนี่ยแต่ weight มันนี่สิลุงโอเนี่ย weight มันเนี่ย
อ่าเวท แปดสิบสี่ปอนด์นะครับ
แปดถึงสิบสี่นี่มันเป็น weight การตีเหยื่อปลอมชัด
ตีปลอมครับมันก็ออกแข็งๆหน่อยๆครับตัวนี้นะก็เป็นเวทลักษณะว่า
ๆเหรอฮะ
คือถ้าเป็นตีเหยื่อปลอมนะแปดสิบสี่หรือแปดสิบหกที่บ้านเราก็ไปตกชะโดแล้วนะ
โอ้โห จริงๆแล้วก็เอ่อเป็นการเป็น weight ของการตีเหยื่อปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าไปขุดดูมานิดนึงนะฮะไปขุดดูมาว่าฝรั่งเขาใช้ทำอะไรกันปรากฏว่าเขาเอาไปตีเหยื่อปลอมจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะไอ้คันสิบฟุตสิบสองฟุตนะตีเหยื่อปลอมแล้วยาวๆแล้วก็คันมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึง
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ย
เขาตีอะไรกันนะพ่อนะ
ทำไม ก็เนี่ยผมเห็นเขาเอาไปตกปลาแม่น้ำเหมือนกับแบบว่าเขาให้เหตุผลว่าเวลาไปตกปลาแม่น้ำที่มันต้องส่งเหยื่อไกลๆเนี่ย
อืม
มันเหมือนเราไม่ต้องเดินลุยน้ำลงไป
อืม
อ่าแล้วก็ทำระยะ
อ๋อ
นะครับแล้วเขาที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งเขาจะใช้เหยื่อประเภทที่มีน้ำหนักหน่อยนึง
อืมแล้วบ้านเราอ่ะนะหลังว่าจะมาเล่นอะไรได้ครับ
ฮะ บ้านเราเนี่ยถ้าผมมองแล้วนะลักษณะนี้นะ
ครับผม
ถ้ามองจากเวทมองจากอะไรพวกนี้ ผมว่าน่าจะไปตกสวายได้อย่างหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับตีเหยื่อปลอมเหรอก็น่าจะพอได้ซึ่งผมผมเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปลองตีเหยื่อปลอมด้วย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน่าจะเอาไปตกพวกสปิวตกปลาบ่อตกอะไรเงี้ยลุงโห
อืม
แล้วก็หมายธรรมชาติตามเขื่อน
อ่าอย่างนี้ที่หนูมองดูตัวนี้นะครับนั่นหลัง
ฮะ
อ่าถ้าจะไปตีเหยื่อปลอมเดี๋ยวนี้พวกกระพงวังวังไกลๆอ่ะใหญ่ๆบางทีต้องฟาดกันเต็มเหนียวเหมือนกันก็มีนะฮะ
ฮะ ครับ
แต่ว่าถ้าสะดวกจริงหนูว่าตกปลาธรรมชาติเนี่ยพกพาสะดวกบางทีเราไปตกตามตามแก่งตามแอ่งน้ำหรือว่าตามเดินป่าเดินลุยเข้าไปเนี่ยก็ก็ก็ได้นะครับตัวนี้
ได้ครับอ๋อเซิร์ฟชายฝั่งก็ไม่เลวผมว่าเหมาะมาก
อ่าพอได้นะพอได้แต่มันจะมีน้ำหนักนิดนึงอะสินะใช่ไหม
เออ อ๋อไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าการเราตีไปแล้วเรารอไง
อ๋อครับผมอืม
นะครับผมว่าไอ้เรื่องการไอ้ความมีน้ำหนักเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหานิดเดียวตรงที่ว่าบ้านเราในเวลาตีเหยื่อปลอมเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีเรื่องการตีเหยื่อปลอม
อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลุงโอขยายความมันด้านหลังนิดนึงเอ๊ะทำไมมันน้ำหนักเพราะอะไรนะอย่างอันดับแรกเลยนะน่ะ
อ่าครับ
ตัวเนี้ยเพื่อนๆอ่าด้ามยางเนี่ยเป็นยาง อี วี เอนะอ่ากดนี่แข็งเลยนะครับตัวนี้นะ
ครับ แข็งปังเลย
แล้วก็ resist เขาเป็นที่หนักส่วนหนึ่งก็คือเป็น resist
เป็นเป็น
อลูมิเนียมด้วย
อ๋อเป็นอลูมิเนียม
อ่าเป็นโลหะแล้วก็ส่วนไกด์เนี่ยที่มาประกอบเนี่ยมันเป็นสแตนเลสด้วยมันก็เลยมี
อื
ค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วคันอเมริกานั่นหลังจะรู้ดีว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะค่อนข้างเน้นความใช้งานบึกบึนหนักๆไอ้เรียกหนาหนาอึดๆแข็งแรงอะไรเงี้ยเขาจะเล่นอย่างนั้นนะครับ
ม เน้นความ ถึก ถึกถึกซึ่งมันต้องแลกมาด้วยน้ำหนัก
ใช่ครับบางทีเขาก็แบงก์อาจจะหนาขึ้นอะไรขึ้นมานะครับ
นะครับ ฮะอ่าเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยเราอาจจะมาคุยกันตอนท้ายๆอีกทีว่าเราจะว่าเราจะจะไปที่ไหนกันบ้างแต่วันเนี้ยลุงโอครั้งเนี้ย
แล้ว อืม ได้ ได้ครับผม อ่า
ผมไปเที่ยวบ่ออเมซอนใจแอนที่พัทยามา
อ๋อ
แล้วมีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาอยากลองมาตกสวายเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาพูดเลยว่าเฮ้ยพี่มันน่าลองตกสวายมากเลย
อ่าเหรออืมเดี๋ยวต้องไปดูนะ
อ่า ก็ลองดินะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าตกสวายแล้วเนี่ยการส่งเหยื่อแล้วก็
อ่า
action ของคันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เอาคัน KALEX นะครับ เป็นคันตีปลอมแบบสไลด์แล้วก็เป็นคันยาวนะครับ มาตกสวายกัน พอดูจาก weight แล้วก็ลำหักลำโค่นแล้วเนี่ย ผมว่ามันถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับการตกปลาสวายด้วยนะฮะ นะครับ KALEX ก็จะเป็นคันสไลด์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดท่อนเอาแล้ว นี่ นี่นะครับ เป็น action ของคันนะครับ KALEX เห็นไหมครับ คัน KALEX อันนี้เอามาตกสวายนะครับคันสไลด์ เห็น action ไหมครับ คันนี้จะเป็นขนาดอ่ายาวสิบฟุตนะครับคันนี้ ครับก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นสวายไซส์ไหน อุ้ยออกมานี่แทบละลาย นี่เราอยู่กันที่บ่อ ตกปลานะครับ อเมซอนไจแอนท์พัทยา เป็นตัวยัง นี่แหละครับ เห็นตัวแล้วนะครับอาสวาย นี่นะครับ จริงๆแล้วเป็นคันตีปลอมสไตล์อเมริกาไหนดูนะครับ ขอดูหน่อยครับ นี่ครับ KALEX เห็นไหมครับ KALEX นะฮะ สุดยอดเลย อ่ะมาดูเอกอัดกันนะครับ ตอนนี้โดนแล้วนะครับคันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่สวายแล้วอย่างนั้นอะ
โอ้โห
ไม่ใช่สวายแล้วล่ะ
ไม่น่าจะใช่สวายแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมยื่นคัน นะครับ ยื่นออกไปอีกหน่อยเลย ไม่น่าจะใช่แต่ก็ใช่ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่แต่ก็ใช่อ่ะอ่าเห็นไหม
สวาย ครับ
พี่เสื้อเหลืองเราไม่ได้คุยกับแก
ทันแล้ว
มันมันไม่ขึ้นเนี่ย
สงสัยจะติด ติดหางป่ะ
ปาก
ติดติดปากครับติด
ปาก
ติดปากเลยเหรอ
เอานั้นไปด้วยแล้ว
ไปแล้วบี ใจเย็นใจเย็น ของบีเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าอย่าไปสะบัดไปสะบัดเอกเอกอัดไปเลยเอกอัดไปเลยของบีเดี๋ยวก็หลุด
เอาขึ้นมาก่อน
อ่า โอเค
ปาก ปาก
โอ้นี่แผนกสวิงนี่มารอเลยนะแผนกสวิง ตกใจตกใจ
แรงดีจริง
เห็น action ของคันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับคันสไลด์แบบนี้นะฮะมาอัดปลาสวายแบบนี้นี่สนุกมากเลย โหตัวนี้แรงดีมากเอก บีบีอย่าเอาสวิงไปไล่ปลาดิบี
เปล่าเดี๋ยวบังกล้อง
ไม่เป็นไรอ่ะถอยไปเลยเอกถอยมา ถอยมาคันมันยาวเออไม่งั้นไม่เข้านั่นแหละถอยมาอีกเอาบีจุ่ม โอ้โห
อื้อหือเต็มลูกตา
ย เอ้ยเอ้ยบี โอเค ยอด
เต็มลูกตา
อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยดิเอกคาเล็ก
ทางอะไรนะ
อ่ะมาดูกันชัดๆนะครับนี่สำหรับคัน KALEX ตัวนี้นะครับ XT2 ก็จะเป็นคันสไลด์วันนี้เอามาตกปลาสวายครับแล้วก็เจอไซส์สวยๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ใช้งานแล้วเหมาะกับคันรุ่นนี้ด้วยนะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ดูการตกปลาสวายแล้ว
อ่า
อ่ะอันดับแรกเลยเพื่อนๆที่มองการตกเนี่ยผมว่าต้องมอง action คันก่อน
ใช่ครับอ่า
นะ action คันเนี่ยวันนั้นที่ผมใช้ผมบอกก่อนลืมบอกไปว่าผมใช้ให้น้องก็ใช้เนี่ยคันสิบฟุตลุงโห
ครับผมอืม
action คันนี้ลงสวยมากเลยนะลุงโหื
อ ม
คือคือเป็นคันสไลด์ก็จริงแต่มันลงทุกข้อ
คือเหมือนว่าข้อเข้ามาทำ balance กันมากเลยมันไม่ไม่ได้สะดุดคือเหมือนแบบเป็นเป็นคันท่อนเดียวไปเลย
อ่ะ
smooth ทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ จากจากที่ผมจับดูที่บอกว่าคันมันมีน้ำหนักนิดนึงเนี่ยแล้วเรามองว่ามันบึกบึนเนี่ยเรามองว่ามันเหมือนต้องกระด้างแต่เปล่าอ่ะ ไม่ใช่อ่ะลุงโหแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่ชอบก็คือมันมันเป็นคันที่มันทำเป็นคันตีเหยื่อปลอมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคันเนี้ยแต่ว่ามันสามารถส่งเหยื่อขนมปังวันนั้นที่บีบแบบเป็นลูกโดดเนี่ยมันมีน้ำหนักนะลุงโห
อืม อืม ครับผม อ่ามีน้ำหนักครับพวกนี้ยี่สิบกว่ากรัมได้ไหม
ใช่ครับผมไม่น่าจะเกินด้วยนะลุงโหเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ส่งเหยื่อแบบนี้ได้เนี่ยผมมองว่าเพื่อนๆพกเนี่ยไปตกหน้าดินตามหมายธรรมชาตินี่โห
โอ้โห ไม่มีปัญหาเนาะ
สบายเลยลุงโหพกชุดนี้ไปสมมุติว่ามีรอกเบอร์ประมาณสัก
อ๋อ
สองพัน ถึง สามพัน เนี่ย ถ้าอยากตีเหยื่อปลอมก็ตีได้อีกด้วย
อืม อืมอืม
แล้วอยากตกหน้าดินก็ได้ด้วยอ่ะพกไปอ่ะ
อ่า คือมันเบ็ดเสร็จด้วยหลายงานเลยนะเนาะอืม
หลายงานเลยอเนกประสงค์จริงๆเลยนะเพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องความสะดวกสบายของมันที่แบบว่าต้องเบาต้องอะไรนะ
อ่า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 ครับผม
อ่าเอาอเนกประสงค์ไปก่อนนะครับลุงโหมีอะไรฝากนิดนึงตรงนี้
ก็ ก็จริงๆไอ้คันตัวเนี้ยเออลุงโอก็พูดตรงๆเลยว่าบ้านเราก็ยังไม่ค่อยนิยมมันสักเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยด้วยที่วันนี้ที่เรามากันด้านหลังแล้วเรามาใช้งานดูวุ้ไปไปมาเออเซอร์ไพรส์เพราะว่าไอ้คันสไลด์จริงๆอ่ะถ้าเรา search ในต่างประเทศนิยมใช้กันมากเลย แต่เมืองไทยอาจจะยังยังยังไม่ได้ใช้เราก็เลยสร้างคอนเทนต์สร้างรูปแบบการทำงานของมันเนี่ยเยอะมากเพิ่งผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้คันตัวเนี้ยมันสามารถตกหลากหลายได้มากเลย
อืมครับ อ่าครับใช่
อย่างเช่นเดี๋ยวจะเรามีอะไรนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปอย่างนี้กันผมบอกกันเลยนะว่าหลังหลังจากทริปนี้ไปแล้วเนี่ยผมจะไปตีเหยื่อปลอม
อ่า ครับผม อ่า
นะครับเอาไปบวชเหยื่อปลอมซึ่งมันเป็นปลาปลากึ่งปลาวังกันแล้วกันปลาบ่อปลาวังที่มันกินไกลๆอ่ะ
อ่าครับ อ่าอ่าครับผม
อ่านะฮะแล้วก็จะมาบอกเทคนิคด้วยว่าต้องใช้เหยื่อประเภทไหนแล้วก็จะไปเซิร์ฟชายฝั่งใช่ไหมหมอ
อืม อ่าครับผมเซิร์ฟ
แล้วก็อีกอีกอันนึงเลยที่เพื่อนๆอาจจะแบบยังคิดไม่ถึงก็คือไปตกแบบ
เดี๋ยว เอ่ออิโซะครับอิโซะนะแต่ตัวเนี้ยหมูยังไม่เคยตกอยากไปตกจริงแต่ใช้ฝั่งวันนั้นจะไปตกอะไรนะที่จะบอกเอ่อ
อ่า ฮะ ใบปอใช่ไหมพวกพวกปลาชายฝั่งต่างๆเนี่ยคือคือน้องๆที่อยู่ทางฝั่งอ่าเขาเรียกอะไรแหลมแท่น
ใบปอ อ่าแหลมท่านโอ้เคยไปตกครั้งหนึ่งเมื่อปีสองปีที่แล้วมั้ง
ปีปีที่แล้วเนี่ยเราไปตกใบปอกันนะปีนี้เราจะเอาคันรุ่นเนี่ยเราไปตกกันอีกนะฮะรอข่าวปลาเข้าเท่านั้นเอง
อ่าครับ อ่า อื
นะครับส่วนส่วนอิโซะเนี่ยเรามีมือดีพาไป
ม อืมเดี๋ยวเราไปดูนะติดตามที่ฮุกอิดเนี่ยแหละครับเพราะจะมีคอนเทนต์พวกนี้
ครับ ครับก็จะมีคอนเทนต์ได้เห็นกันสำหรับการใช้คันรุ่นนี้ไปเป็นวิธีการที่หลากหลายเอาละครับทีนี้มาถึงเรื่องราคากันแล้วกันนะครับคันนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นคันที่เป็น
ให้เห็น ครับผม
weight อ่าเดี๋ยวนะฮะผมเปิดดูอีกทีหนึ่งคันเป็นเป็น weight ตีเหยื่อปลอม แปดถึงสิบสี่ ปอนด์นะครับรับน้ำหนักเหยื่อได้เศษหนึ่งส่วนสี่ถึงหนึ่งออนซ์อันนี้อันนี้อันนี้สิบฟุตนะแต่สิบสองฟุตก็จะรับได้ขึ้นอีกหน่อยนึง
อืมอืม
คันแบรนด์อเมริกา ลุงโอราคาครับ
โอ้โหลุงโอจริงๆราคาตรงเนี้ยเพื่อนๆมันมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะราคานี่เกินพันแน่นอนนะครับแต่สำหรับ
ฮะ เกินแน่นอน
สำหรับแฟน Hook It หรือว่าคนที่สนใจจริงๆนะลุงโอพิเศษให้เลยในราคาสิบฟุตเนี่ยครับเจ็ดร้อยบาทนะ
เจ็ดร้อยบาท
ครับผมสิบ
เนี่ยนะ
<laughs> ทั้งจริงวัตถุดิบมันทำมาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สิบสองฟุตเนี่ยขึ้นมาอีกห้าสิบบาทคือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือเจ็ดร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถ้าสนใจก็สอบถามได้จากร้านขายอุปกรณ์ใกล้บ้านถ้าร้านไหนที่ยังไม่มีนะ
อ่า อืม
บอกเจ้าของร้านว่าให้โทรมาที่ แอล ที จี เดี๋ยวผมขึ้นเลยตรงนี้เลยให้เจ้าของร้านโทรมาสั่งไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม ครับผมนะฮะลองไปดูนะเพราะว่าอย่างเงี้ยบางทีเสริมนิดนึงบางทีอย่างภาคอีสานนะช่วงนี้น้ำมันเยอะนะฮะ
นะครับ เออฮะ
บางทีบางทีเขาใช้คันกระบอง
อ่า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 
คันกระบองนะอันนี้คันคันพวกเนี้ยคันกระบองไม่มีไม่มีไกด์ใช่ไหมแต่เนี้ยคันความยาวสิบสองฟุตเนี่ยคุณยืดไปได้เลยนะครับแล้วหย่อนไปตรงท้องนาพวกที่ชอบหยกปลาช่อน
อ่าอ่าครับ อ่าหยิบไปได้ด้วย ครับ อ่า
เดี๋ยวลุงโอจะไปทำคอนเทนต์ตัวนี้ถ้ามีโอกาสหยกปลาช่อนใช้ลูกปลาหมอลูกเขียดหยกตามตามตามเขาเรียกว่าตามคันนาหรือตามน้ำที่ท่วมนาเนี่ย
อ่าอ่าครับ
หยดหยดหยกหยกเนี่ยก็ พอกินปุ๊บเราวัดเราก็สามารถกอกลับได้ด้วยนะอันนี้อีกตัวหนึ่งนะ
อ่าก็เป็นการหยกแบบใส่รอกเลยด้วยเลย
อ่าเพราะว่ามันคันยาวๆเนี่ยมันหายากไงครับมันไม่ค่อยมีแล้วพกพาสะดวกครับผม
นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ KALEX นะครับเป็นแบรนด์จากอเมริกาแล้วก็เร็วๆนี้ลุงโอก็จะมีรอกมาด้วย
ครับผมอ่า
นะครับ KALEX นะครับก็ติดตามกันได้นะครับอ่าวันนี้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องๆที่ไปด้วยกันนะครับน้องเอกนะครับคนนี้เป็นนักเป็นนักดนตรีแต่วันนี้ก็มาตกปลานะครับแล้วขอบคุณสถานที่บ่ออเมซอนใจแอนพัทยาขอบคุณลุงโอด้วยครับลุงโอสวัสดีครับขอบคุณนะฮะ
อืม อืม ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ทาง แอล ที จี นะครับที่เอาอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้มาให้ได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ครั้งหน้า ผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวอุปกรณ์ที่ไหนอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของอุ้ยอย่าลืมไป subscribe ใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใครวันนี้ผมกับลุงโอต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ